เลยจ้า
ดูเลยครับ ชนเลย สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้เรามาอยู่บนเสาสัญญาณเดินเรืออ่าวฉลองนะครับเป็นทริปพิเศษนะครับ วันนี้ เก่ง มากับสุภาครับผม
สวัสดีครับ
ผมหน้ามนนะครับ ปลาไป พี่ดิงครับผม โลญี่ปุ่นครับ แล้วก็อีกคนนึงน้าป๋อง
สวัสดีครับ
ปลากระป๋องนะครับ วันนี้เอาปลากระป๋องมาด้วย
ปุ้ยมา
ไม่ใช่ครับตามแม่ครัวนะครับ วันนี้ก็มาทริปเล็กๆน้อยๆครับเป็น meeting ก่อนปีใหม่นะครับ มาในเกมของแคโรนะครับแล้วก็หลากหลายครับ
คนอื่นอาจจะเที่ยวต่างจังหวัดแต่เรา
วันนี้หลากหลายแน่นอนครับ
นาดินครับผม
มีทั้งหน้าดินนะครับ แล้วก็หน้าขาวๆ
เลย
<laughs> ส่วนคนนู้นจะเป็นขาขาวๆอย่างเดียวครับ โอเคครับก็รอติดตามชมครับวันนี้มีปลาอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมีบิดคิวไหมนะครับรอลุ้นกันดูนะครับผมมาในเหยื่อของ เหยื่อนอนท่อนะครับ MR. PARN นะครับแล้วก็มีตัวใหม่มาลงนะครับวันนี้เดี๋ยวติดตามชมดูครับฝากไว้ด้วยครับ
แล้ว
ยาวครับยาว
มาแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมงกะโอ้ยเปียเปียครับเปีย
โอ้ยเบียร์
เปีย เอาเลย
โอ้ ก็ดูหน่อยครับ
จ้านอนนะปานนะครับ
โอ้โหหล่อคนเดียวเลยอ่ะดูสิ
<laughs> เก็บกดไงเก็บกด
สุดยอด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 
จะรู้แล้วจะรู้แล้วจะรู้แล้วจะรู้ อะไรที่ตั้ง
อ้นครับอ้นจัดแล้วครับสุภา นี่ครับ เข้าเสา เปียเปียเปีย
แหมไม่กล้ายกเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปไว้ไหม อุ้ยตาม
ตาม
เร็วเร็วชิกชิกชิก
ทิศปลายแล้วผูกเบ็ด
เปียครับ สุภา
โอ้โหดูฝูงดูฝูงดูฝูงทุกคน ฝูงตาแดงเพียบเลยฝูงตาแดงเพียบเลย
เฮ้ยตายกันตายก่อนตายก่อนไม่เป็นไร โอ้โห ทุกคนครับ
ขึ้นเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาระวัง
เอาแล้ว
โอ้กลืนเลยอ่ะ
นี่แหละน่าจะเป็นตัวนี้เลยที่กินผมอ่ะ
กลืนเลยครับ
สวยนะครับ
กล้องแบตหมด happy จริงกู สุดยอดครับ
เหยื่อเลยครับเหยื่อเลย
เบียร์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  เบียร์ครับ
เพียอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้โหกับล่างสุภาครับผม พี่ติงอะไรพี่ติง ไปทางไหนดี ติงดวนครับผม ข้างปานน้ำนิ่งๆ กัดหนอนนะพี่ สวยครับ โอ้พระคุณ อะไรกัน ข้างฟานครับผมยกฝูง กระทิง
โอ้ถ้าชมพูเข้านี่มันมาผมแล้ว
ปลาโดนครับ อะไรครับ
มงเลย อะไรนะ
อะไรครับ
เบียร์
เดีย เดียอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้ย ฟัด
โอ
โอ้
้
ย ฟัด
ทำไม
What the โอ้
เป็นไงนะมัน
เครียด โอ้ใจเว้ย้
โอ ย เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้
สุปาเรียกปลาเข้ามาใกล้เสาแล้วครับ ตัวหน้าป๋อง พี่ป๋องทำอะไรครับ ทำอะไรครับ นี่เมนูอะไรครับพี่
ขวด ขวดไม่ขวดครับ
โอ้โห ล้างปลา ตั้งไว้เลย ปลาทอดนะครับ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ นี่ครับธุรกิจ ของเรานะครับ คิวเลยวันนี้ น่าจะปัดดี โอเคครับเดี๋ยวมาทอดปลากัน
นี่กลางคืน
ลงไปรอเลย ลงไปรอเลย หางไป โอ้ยปลาย่างครับปลาย่างอย่าให้ลอยอย่าให้ลอยเยอะให้ลอยแบบนั้น เอาขึ้นไงวะเนี่ย
ขับหางเลยก็ได้พี่
อย่าจับหลังมันนะพี่หนามจับเงือกที่ได้ที่เหงือก gripper
เฮ้ยสายใหญ่ดึงเลย
ดึงเลย ระวังกันหนัง ดินติดมือเลย คนตื่น
นึกว่าช่อนเล
เหยื่ออะไรพี่
หลังเขียว ชนเลย
ชนเลย
ปลาย่างครับปลาย่าง สวยสวย
เนี่ยเมาแดด
หูแดงแต่เมื่อวาน
โดนบิดอ่ะ ไอ้ขืนกล้องขืนกล้อง
อย่าให้เกิน3ไม้นะเปิดกล้องได้มัน น้ำนิ่งแล้วนะ
ผมมาที่สามเอาเลยนะพี่ปาน
โอ้ยมันเหลือง เคาะอะไรครับผม
อะไรนะครับ
เคาะอะไรครับ
ผมก็เคาะเป็นจังหวะที่เหมือนโดนแฟนเคาะหัวครับ
นู่นนู่นนู่นอ๋อ
โอน
ของอุ่นนะ
นึกว่าก็ไปทั่ว
ตกใจ
ขัดหนอนอะไร
MR. PARN ครับ ดูข้างล่างนั่นคือ MR. PARN หมดเลยครับ
โอ้ยดูข้างล่างด้วย ดูให้น้าป๋องหน่อยครับ
ตกให้ตะปานดูครับ
นี่ครับ เรียกว่าป่าตาได้ไหม
รู้สึกติดใจเลยไม่ได้คืนเจ้าของ
ตรงนี้
โอเคครับจบทริปไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับป๋องทริปนี้คงเป็นทริปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อวยพรปีใหม่หน่อยครับ
ใช่ครับ Happy New Year ล่วงหน้านะครับผมขอให้ทางเพจช่อง สายนักปลามีแต่พบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมก็เที่ยวปีใหม่ก็ระมัดระวังด้วยครับดื่มแอลกอฮอล์พอประมาณขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับผม โอเคครับ
นี่ครับ ขอบคุณพี่ป๋องมากครับผม
ครับผม
พี่ทิงครับเป็นไงบ้างครับพี่
พอสนุกครับพอสนุก
เดี๋ยวอวยพรปีใหม่หน่อยพี่
อ่า พอแล้วเดี๋ยว
Happy birthday
ก็เดินทางปลอดภัยนะครับเที่ยวปีใหม่ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ
เอาพลังงานอีก
นี่ครับผมขอบคุณพี่ทิงครับ น้องม่อนครับสุปาปาไพ
ครับผม
วันนี้นะครับหน้ามุน เป็นไงบ้างวันนี้
ซึมไปเลยครับ
ถึงไปเลย
มันนอนสักครึ่งวันแล้ว
อวยพรปีใหม่หน่อยครับพี่
ก็ ขอให้ลูกเพจ ทั้งตกปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสุภาไปแล้วก็รวมไปถึง MR. PARN นะครับนะให้มีความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับ แล้วก็มีความสุขกับ ปีหน้าปีต่อๆไปครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ดูอะไรใหม่ๆ กับช่องของเราทั้ง3คนนะฮะอาจจะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์นะให้ทุกคนได้สนุกสนานกันไปเรื่อยๆครับผมนะให้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับประมาณนี้
นี่ครับขอบคุณน้องอ้นครับผมอาจจะมีสาวๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ในปีต่อไปครับผม
<laughs> พอแล้ว
ยืดมา เดินต่อ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้กันนะครับ โอ้โห หน้าปองจัดล้วนๆเลยนี่
ฮะ
หน้าปองจัดล้วนๆเลยครับผม
ปลาแมวปลาแมว
ปลาแมวครับ
อร่อยจริงครับ วันนี้กระมงไม่เข้าครับ
แมวผมท้องอยู่นะ
เปีย วันนี้ต้องยกให้พี่ดิงนะครับในความหมาน
ยอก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 
พี่ใหญ่ของเราครับโปรญี่ปุ่นคนนี้เลย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
นี่ครับ ติงจัดทั้งดบจัดทั้งเคโลนะครับวันนี้ยอมแพ้จริงครับผมก็กำมงตัวเดียวครับวันนี้ แล้วก็พี่ป๋องครับเด็ดสุด
หน้าดินหน้าดิน
สับประหลาดครับผมปลาอ่างควายกับอันนาดินนะครับ ก็โอเคครับใน โอกาสนี้นะครับช่วงปีใหม่ก็ขอทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับมีสุขภาพที่ แข็งแรงนะครับตลอดทั้งปีนะครับมีความสุขนะครับสิ่งไหนที่ ผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก Thank you.
พี่โอนตังค์ให้ใครได้มั้ง